พีพีพามาดูหุ่นเหล็ก
ฮัลโหลเขา
บับเบิลบี
ถ่ายเอาถั่วมา
บับเบิลบีเดินไปเลย หน่วยอะไรนี่อะไร เทคเตอร์ไหนเทคเตอร์ห้าสิบบาทจ่ายเลย ให้กูหมายใจให้ไปเทคเตอร์ไปกลับทุกคนน้อง ฮะ กลับทุกคนน้องไป เทคเตอร์ฮะน่ะไปไหนเทคเตอร์ แต่วันนี้มีเหรอ
ไม่ใช่กูไปแล้ว กินหนูก็ได้
มีอะไรบ้างกันวันด้วยหุ่นเหล็กหุ่นเหล็ก หุ่นเหล็กหุ่นเหล็ก หุ่นเหล็กหุ่นเหล็กว้าว ครีเอเตอร์ เพียบเลย ครีเอเตอร์ หุ่นเหล็กนะครับ เข้าไปชมหุ่นเหล็กหุ่นเหล็ก โอ้ยทำจากเหล็กหมดเลย พระเกจิอาจารย์นะครับทำจากเหล็ก เออ นี่พระเกจิอาจารย์ ทำจากเหล็ก ปิดปิดกับรองอ่ะปิดกับรองเออ เอาจับปิดปิดกันปิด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  โอ้ย บับเบิ้ลบี บับเบิ้ลบับเบิ้ล เอาเลย อันนี้พามาชมพิ ดูนะครับพิพิธภัณฑ์หุ่นเหล็ก หุ่นเหล็กนะครับทำจากเหล็ก วัสดุเหลือใช้ว้าวเพียบเลย มีบับเบิ้ลบีบับเบิ้ลบีนะครับตัวละครต่างๆเพียบเลย นี่ โอ้ว่าถึงจะขึ้นได้บ้านเลยนี่ มีคลิปนี่ โว้ ไอ้หนังนี่เราขึ้นไปหนังขึ้นไปหนัง น้องน้องขึ้นไปหนังเลยขึ้นไป อ่ะขึ้นไปหนังกับน้องขึ้นไปหนังกับน้องไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย ครับไปเลยครับไปเลย
ต้องเล่นกับโอพี
เอาขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปเรื่อยน้องไปกันไปน้องไปกัน
มือกันไปเออ
ตาม พร้อมเลยพร้อมเลยมาเลยมาเลยลงมาเลย ลงมาเลยหนึ่งสองสามวันออกวันออกอ่า สี่
พี่แบบน้องไป
ขึ้นไปเลย เอาหมุนเลยหมุนเลย เอาหมุนเลย เอากิมมีถ่ายรูปภาพนิ่งด้วย เดี๋ยวถ่ายวิดีโอ โอเคพี่พี่ เอ๊ โอ้ เยอะมากเลย บับเบิ้ลบี มาดูแฟนตัส บับเบิ้ลบี บับเบิ้ลบี อ่า ดูตัวนี้หน่อยดูตัวนี้ เอาขึ้นไปอยู่ตรงกลางนั้นมีแต่เขาถ่ายรูปนั้นไป ไปอยู่ตรงกลางนั้นกำลังโดนกำลังโดนแบบเป็นตัวนั้นนั้น โดนเป็นโดนทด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 ลอง อ่าพี่พี่โดนจับแล้วตอนนี้อ่าจับได้อ่า เออเอา อ่า นี่คือปั๊บ นี่คือหุ่นเหล็กทั้งหมดเลยนะ หุ่นเหล็กหุ่นเหล็ก หุ่นเหล็กนะครับหุ่นเหล็กหมดเลย หุ่นเหล็กหมดเลย หุ่นเหล็กหมดเลย หุ่นเหล็กหมดเลยนะฮะ หุ่นเหล็กหมดเลยนะฮะ หุ่นเหล็ก โอ้ แต่ตัวนี้น่ากลัวโอ้บิบเบอร์บอย บิบเบอร์บอย นี่มาเจอบิบเบอร์บี บับเบอร์บีบับเบอร์บีเอาไปบีไปยืนเดินตรงนั้นเดินไปรีวิวเอา บับเบอร์บี เอาเดินไปเลยเดินออกไปเลย เออ นี่ ตัวนี้ตัวร้ายสุดนะครับ เม็ดเฟสอะตอมอ่า อ่า เย้ เย้
นี่ ต้องไงน้องนี้มาเร็วเข้าใจ
ไป ถ้าเด็กปีกันมันมี ถ้าเด็กปีไงตี เด็กปีกันใต้ล้านตี ใต้ล้านตี
พี่ปีมายืนที่ปีกหน่อย
ใต้ล้านตี
ฉันยืนกว่า เร็ว
ถ่ายที่ปีกก็ถ่ายที่ปีก ถ่ายที่ปีก
เข้าไปตีพี่ปี เออ